คนโกงพระปฎิมา การสะสมบาปบุญ ส่งผลเป็นความสุขความทุกข์ได้จริงหรือไม่ คนส่วนใหญ่ยังคลางแคลงสงสัยไม่รู้จบรู้สิ้น ไม่เหมือนการฝากเงินสะสมทรัพย์กับธนาคาร ฝากหรือถอนเดี๋ยวนั้นรู้ผลทันที เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ เชื่อว่าเป็นตัวอย่างของบาปบุญคุณโทษ ที่เราท่านสามารถรู้เห็นได้ในเวลาอันสั้น ย้อนเวลาหาอดีต ครั้งผู้เขียนยังหนุ่มแน่นวัยฉกรรจ์ มีเพื่อนที่คบหาสนิทกันคนหนึ่ง สมมุตินามให้เขาว่า วรเดช เขาผู้นี้ตอนวัยเรียนเรียนเก่งมาก แต่น่าฉงนว่าตอนเรียนจบมีงานทำเขาได้งานไม่เป็นโลเป็นพาย รายได้แทบไม่พอยาไส้ รักชอบผู้หญิง ก็ไม่มีปัญญาหาทุนทรัพย์ไปสู่ขอ ทั้งนี้เพราะฝ่ายผู้หญิงรูปสวยรวยทรัพย์ เกิดในตระกูลชั้นสูง ถึงจะมีใจให้วรเดชขนาดไหน บุพการีของเธอก็ไม่มีวันยกลูกสาวให้คนไส้แห้งเป็นแน่ วันหนึ่ง วรเดชกับผู้เขียน บังเอิญได้ไปทัศนาจรกับทัวร์บุญด้วยกัน ทัวร์บุญหมายถึงการเดินทางท่องเที่ยว โดยมีจุดประสงค์หลัก อยู่ที่การทำบุญกับวัดวาอารามตามรายทาง ผู้เขียนตั้งใจไปทำบุญแก้เคราะห์สะเดาะชะตาเสริมบารมี ด้วยปีนั้นอายุเข้าสู่วัยเบญจเพส ทางโหรระบุว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้ารอดพ้นจากช่วงอายุ 25 ไปถึง 26 ปีแบบอยู่รอดปลอดภัย ชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุขไปอีกหลายปี ส่วนวรเดชต้องการไปทัศนาจรเมืองชายทะเลอย่างเดียว แต่ก็ไม่ขัดข้อง ถ้าต้องแวะเข้าวัดสักหลายแห่ง ค่ำคืนแรกปรากฏว่า หัวหน้าคณะทัวร์ขอพักค้างแรมที่วัดใกล้ทะเล เนื่องจากรถทัวร์ขัดข้องเรื่องเครื่องยนต์กลไกบางอย่าง ลูกทัวร์ทั้งผองก็โอเคตามหัวหน้าคณะ ด้วยเห็นกับตาว่าศาลาการประเรียนของทางวัดใหญ่โตโอโถง ลงจากศาลาเดินไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงชายหาด ทัศนียภาพงดงามตระการ ยิ่งกว่าชายหาดที่เป็นจุดหมายปลายทาง ระหว่างนั้น หัวหน้าคณะผู้เขียนและวรเดช สบโอกาสได้สนทนากับหลวงพ่อเจ้าอาวาส ซึ่งเป็นพระผู้มีปฏิภาณฉับไว โต้ตอบแก้ปัญหาขัดข้องให้สาธุชนได้ทุกเรื่อง สนทนากันไม่กี่คำ ท่านพยากรณ์ได้ตรงเผงว่า วรเดช กำลังมีปัญหาชีวิตเอาตัวแทบไม่รอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องผู้หญิง วรเดชเป็นคนโผงผางตรงไปตรงมา ยอมรับว่าท่านรู้ลึกรู้จริง แต่รู้แล้วจะมีประโยชน์อันใดกับเขา เพราะปัญหาก็ยังคงเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้อยู่ดี หลวงพ่อแนะให้เขา ลองพักค้างแรมในโบสถ์สักคืน ไม่ว่านั่งนอนยืนเดิน จงภาวนาตามที่ท่านสอนสั่ง อาจจะมีอะไรๆดีขึ้นกว่าที่ผ่านๆมา วรเดชก็ตกลงโอเคไม่ขัดข้อง ทั้งๆที่เขาไม่เคยเลื่อมใสในพระศาสนา ร้อยวันพันปี จะเข้าวัดวาอารามสักครั้ง เผอิญครั้งนี้เขาพบทางตันของชีวิต เลยอยากทดลองทำในสิ่งที่เป็นแสงสว่างสุดท้ายดูบ้าง รุ่งขึ้นฟ้ายังไม่ทันสาง หลวงพ่อกำลังเตรียมออกบิณฑบาต ผู้เขียนขันอาสาเป็นลูกศิษย์หิ้วปินโต สนองพระคุณที่ท่านเมตตาให้ที่ซุกหัวนอน วรเดชก็ตื่นแต่เช้ามืด ออกจากโบสถ์มาเล่าให้ฟังว่า ผมทำดังที่หลวงพ่อแนะนำทุกอย่าง เพิ่งจะหนังตาหนักลืมไม่ขึ้นตอนดึกสงัด เมื่อล้มหัวลงนอน รู้สึกคล้ายมีใครเอาไฟฉายส่องหน้า ทั้งๆที่ผมปิดไฟและไฟฉายไปแล้วจะลืมตาดูหนังตาก็หนักอึ้งลืมไม่ขึ้น อีกทั้งได้ยินเสียงแว่วมาจากพระประธานในโบสถ์ เหมือนท่านกำลังตรัสกับใครคนหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญบนแผ่นดินที่เป็นธรณีสงฆ์แห่งนี้ ต่อมาใครคนนั้น ได้มากระซิบบอกเลข3ตัวให้ผมจดจำไว้ พอจำได้แม่นยำ ทั้งแสงสว่างกับเสียงพูดก็อันตรธานไปหมด ผมสามารถลืมตาขึ้นมองไปรอบๆตัวได้ จากแสงจันทร์ที่ส่องสว่างเข้ามาทางหน้าต่างโบสถ์ ไม่พบเห็นใครสักคนอยู่ใกล้ตัว เชื่อว่า เป็นอภินิหารของพระประธานและเจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งอุทิศที่ดินให้สร้างวัด คิดในใจว่าถ้ามีโชคลาภจริงๆ ผมจะแบ่งเงินมาก่อสร้างกำแพงพระอุโบสถที่ยังขาดปัจจัยทำไม่แล้วเสร็จ หลวงพ่อยิ้มใจดี โมทนาสาธุในกุศลจิตของวรเดช ท่านไม่พูดเสริมอภินิหารให้มากความ รีบก้าวเดินออกจากประตูวัดไปบิณฑบาต โดยมีผู้เขียนเป็นลูกศิษย์ติดสอยห้อยตามไปด้วย หลังจากเดินทางกลับถึงบ้านแต่ละคน น่าอัศจรรย์ว่า สถานการณ์เลวร้ายของวรเดชพลิกผันหน้ามือเป็นหลังมือ เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่2 10 ใบ ได้เงินเกือบเท่าคนถูกรางวัลที่1มีเงินไปสู่ขอสาวคนรักและได้แต่งงานอยู่กินในท้ายที่สุด ทางผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงให้ของขวัญวันแต่งงานชิ้นใหญ่ เป็นตึกแถวริมถนน5 ชั้น 1 คูหา ให้รถปิกอัพเอาไว้วิ่งงานอีก1 คัน เจ้าของบริษัทที่วรเดชสังกัดอยู่ รู้จักเคารพนับถือผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิง เมื่อรู้ว่าวรเดชเป็นเขยของท่าน จึงเลื่อนตำแหน่งและขึ้นเงินเดือนให้ สมน้ำสมเนื้อลูกเขยเศรษฐี สรุปว่าฐานะของวรเดชดีขึ้น หลังการปฏิบัติธรรมเพียงน้อยนิดในโบสถ์ตามคำชี้แนะของหลวงพ่อเจ้าอาวาส แต่แล้ว นอกจากเขาจะไม่รักษาสัจจะวาจาที่ว่า จะแบ่งเงินไปสมทบทุนก่อสร้างกำแพงโบสถ์วรเดชเปลี่ยนจากคนเดิมเป็นคนใหม่ ภายในเวลาไม่ถึง2 ปี กล่าวคือเริ่มเบื่อเมียคนสวย เพราะเธอไม่ตามใจเรื่องบนเตียง เขาชอบผาดโผนพลิกแพลงพิลึกพิลั่นวิตถาร ส่วนเธอเป็นกุลสตรีนุ่มนวล เหนียมอายเรื่องที่ผิดธรรมชาติวรเดชเองก็บังเอิญไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง กับสาวนักเที่ยวกลางคืนคนหนึ่ง ซึ่งมีใบหน้าสวยเหมือนนางเอกภาพยนตร์คนดังในปีนั้น เขาเปิดเผยให้ผู้เขียนฟังว่า สาวคนนี้ถึงใจเขาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเล่นวิตถารเช่นไร เธอโอเค รองรับอารมณ์เขาได้หมด เลยเช่าซื้อห้องบนคอนโดใกล้ที่ทำงานเป็นรังลัก อ้างกับเมียแต่งว่า เบื่อการเดินทางไกลจากฝั่งธนมาฝั่งกรุงเทพ วันทำงานขอพักอยู่ที่คอนโด เสาร์อาทิตย์ถึงจะกลับไปอยู่กับเธอ เมียแต่งไม่เท่าทันอุบาย อนุญาตให้ทำตามความประสงค์ไม่ขัดข้อง ตกลงวรเดชอยู่กับเมียเก็บ5 วันกับเมียแต่ง2 วัน รีดไถเงินเธอมาบำรุงบำเรอเมียเก็บ วันหนึ่งขณะนั่งกินข้าวต้มที่ร้านชื่อดังย่านบางลำพูกับผู้เขียน ได้สนทนากันถึงเรื่องที่เขาตบัดสัตย์ ไม่ยอมทำตามคำพูด ที่ลั่นปากไว้กับหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดริมทะเลวรเดชหัวร่อล่าไม่ยี่ระ บอกผู้เขียนหน้าตาเฉยว่า คนอย่างเขาไม่มีศาสนา เพราะศาสนาเป็นเรื่องของคนฉลาดหลอกลวงคนโง่ให้หลงงมงาย ส่วนเรื่องมีแสงไฟฉายสาดส่องกระบอกตา และมีเสียงพระประธานในโบสถ์พูดกับใครคนหนึ่ง เขาคิดว่าเป็นวิธีเล่นกลอะไรสักอย่างของเจ้าอาวาส บังเอิญเลขเด็ดที่คิดขึ้นเองไปถูกหวยรางวัลที่2ตรงเพง ไม่ใช่อภินิหารพระประธานหรือความวิเศษศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอก ที่เขารับปากกับหลวงพ่อก็พูดส่งเดชไปอย่างนั้นเอง ผู้เขียนเพิ่งรู้ในเดี๋ยวนั้น วรเดชไม่มีศาสนา การที่พระพุทธปฏิมาแสดงอภินิหารโปรดเขา ก็เพื่อยังความเลื่อมใสให้เกิดกับคนที่ไม่เคยเลื่อมใส เผอิญวรเดชหูตามืดบอดต่อเรื่องดีงาม ไปตาสว่างกับเรื่องชั่วช้าสารเลว แทนที่ได้รับโชคใหญ่เป็นเหตุให้ได้เมียคนงามได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน เขาจะทำตัวเป็นสาธุชนที่ดีพร้อมวรเดชกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม เขาอาศัยตำแหน่งคุมสโตร์สินค้าบริษัท ยักยอกสินค้าไปขายให้บริษัทอื่นในราคาถูกๆล่อลวงเงินทองเมียแต่งมาบำเรอเมียเก็บ เท่ากับผิดศีลอย่างแรงถึง3ข้อ คือ ลักทรัพย์ผิดประเวณีและโป้ปดมดเท็จ แถมท้ายด้วยการมั่วสุมอบายมุข ดื่มเหล้าเล่นการพนันเที่ยวสถานบันเทิงยามราตรี เรื่องราวถัดจากนี้คือผลลัพธ์ที่เขาพบเจอด้วยตนเอง นั่นคือเมียแต่งตามล่าหาความจริงจนรู้ว่า วรเดชมีเมียน้อยอยู่ที่คอนโด หะแรกต้องการพูดจากันโดยดี ทว่าวรเดชเลือกจะอยู่กับเมียน้อย เมียแต่งเลยตัดใจเลิกกับเขายุติความสัมพันธ์กันเพียงนั้น ไม่ช้าไม่นาน เรื่องแยกทางกับเมียแต่งรู้ถึงหูเจ้าของบริษัท กอบกับการยักยอกสินค้าในสโตร์โดนแฉโพยโดยลูกน้องคนสนิทของวรเดชเอง ทางบริษัทไม่มีอะไรต้องเกรงใจต่อไปอีก กระนั้นก็ยังปราณีทำเพียงแค่ไล่ออก ไม่ถึงขั้นแจ้งความดำเนินคดีเข้าคุกติดตาราง แต่การไล่ออกมีผลต่อการสมัครเข้าทำงานที่ใหม่วรเดชเลยเข้าข่ายความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ได้ทำงานในที่ที่มีผลตอบแทนน้อยไม่พอยาไส้ ซึ่งแปลว่าไม่พอจ่ายค่าเช่าคอนโด และไม่พอสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองหลวง ส่วนเมียเก็บคนสวย หลังการตกกระป๋องของวรเดช เธอควงผู้ชายเป็นว่าเล่น สร้างความเจ็บปวดสะเทือนใจให้เขาอย่างแสนสาหัส ลงท้ายต้องโบกมืออำลาจากกันแบบสุดแค้นแสนรัก เวลาผ่านไปไม่ถึง4 ปี นับจากประสบโชคใหญ่ถูกหวยเป็นล้านล้าน เคยอยู่อย่างสุขสบาย บนอาคารพาณิชย์หรูริมถนนหลวง และได้เลื่อนตำแหน่งงานเป็นชนชั้นบริหารของบริษัท ปัจจุบันวรเดชพักอาศัยในห้องเช่าราคาถูก กับหน้าที่การงานที่มองไม่เห็นแสงสว่างใดในชีวิต ที่ร้ายคือยิ่งกัดกลุ้มยิ่งดื่มเหล้าเผากลุ้ม ความทุกข์เดือดร้อนที่มีอยู่จึงทวีคูณยกกำลังสอง น่าเสียดายที่เขาปฏิเสธหลักธรรมในพระศาสนา เลยไม่รู้ทางออกของทุกข์ว่าอยู่แห่งใด แม้กระทั่งนาทีทองของชีวิตมาถึงแล้ว เขาก็มืดบอดไม่รู้ว่านั่นคือนาทีทอง นาทีบุญยิ่งใหญ่มหาศาลที่มีพระมาโปรด ความมืดบอดนั่นเอง บงการเขาหันหลังให้กับการสะสมบุญ ทำตัวผิดศีลผิดธรรม สะสมบาปจนทวีจำนวนขึ้นสุดขนานับ พลังอำนาจแห่งบาปเวร จึงส่งผลให้เป็นความทุกข์เดือดร้อนไร้ที่สิ้นสุด เรื่องราวในชีวิตของวรเดชฟ้องว่าบาปบุญคุณโทษมีจริง ซึ่งเราสามารถรู้เห็นได้ในเวลาอันสั้น